เอาดิ แตกหน่อย โอ้โห ไม่แตกจักกะทีนะ เฮ้ย อุ๊ย อันนี้มา แปะนอนมา อุ้ย สวยนะ โอ้โห เงินรางวัลก้อนโต สุดยอด ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะมารีวิวเกม Fortune Girl นะคะ เป็นเกมแห่งเทพแห่งโชคลาภนะ คล้ายๆเกมอาแปะนั่นแหละ ก็คือมันมีไคเชนวิน แล้วก็ Fortune Go นะจะรูปสัญลักษณ์ของแบบว่าหน้าตาเกมอ่ะ มันจะคล้ายๆอาแปะ อันนี้คือมารีวิวเกม Fortune Go ก็คือแปะนอนเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่ามันจะนอนขนาดไหน เดี๋ยวมาดูกันเนาะ ก็ใครอยากจะมาลองก็มาลองดูได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คอมเมนต์ให้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยกันแล้วกัน ได้หรือเสียไม่ซีเรียสนะคะ ขอแค่มารีวิวให้ดูเนาะ เด็กอายุต่ำกว่า 18 นะคะ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่แนะนำไม่ทำตามนะท่านผู้ชม ก็ตอนนี้เรามีสูตรจาวิทแล้วก็กลุ่มโบนัสไทม์นะ ใครอยากจะเข้ากลุ่มหรืออยากจะรับสูตรก็ติดต่อสอบถามแอดมินได้เลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะกดเข้าไปในเกมเลยนะคะ มาดูกันนะคะว่าเกม Fortune Go เนี่ยมันจะแตกหนักหรือเปล่า กดเข้าไปเลย เปิดมา ยังไง นี่ เข้ามาเรียบร้อยท่านผู้ชม วันนี้ทุน 500 เด้อพี่น้อง เกมนี้นะคะ bet ขั้นต่ำอยู่ที่1บาท50 สตางค์ถึง 6,000 เลยนะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองเล่น bet สักเท่าไหร่ดี30 แล้วกัน มาดูตารางการจ่ายเงินรางวัลกันก่อน ก็จะเป็นสัญลักษณ์สิงโต สัญลักษณ์อะไรเนี่ย ประทัด อะไรเนี่ย ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นตัววายนะคะ นานๆจะเล่นที อันนี้คือฟีเจอร์เทพเจ้าแห่งโชคลาภ จะมีเทพเจ้าโชคลาภ เทพเจ้าความสำเร็จ อันนี้จะเป็นลายเดิมพันที่ชนะนะคะ ประมาณเท่าไหร่ โอ้ย15 ลายนะคะ มาเล่นกันเลยดีกว่า มาเล่นกันเลยดีกว่านะผู้ชม ยังไง ได้มากี่บาท 15 บาทพี่น้อง เฮ้ย ยังไงต่อ กี่บาท กี่บาท 30 บาท โอ้โห เอาดิ แตกหน่อย โอ้โห ไม่แตกจักกะทีนะ เฮ้ย อุ๊ย อันนี้มา แปะนอนมา อุ้ย สวยนะ โอ้โห เงินรางวัลก้อนโต สุดยอด ได้อยู่นะ ได้อยู่นะท่านผู้ชม ได้อยู่นะ เดี๋ยวนะ มันจะมาหมุนซ้ำอีกนะ มาดูกันดิ อุ๊ย อันนี้ได้มาอีก สุดยอด โคตรสุด อายา ถือว่าแตกดีท่านผู้ชม ไม่น่าจะเกลือนะคะ ใครที่อยากจะมาลองก็มาลองดูได้นะเพื่อนไม่เสียหายนะคะ 690 บาทดอกนี้ โอ้โห โหดจริง หมุนซ้ำหมุนซ้ำ โอ้โห ได้อีกแล้ว โอ้ยตัวนี้ตัวแพงด้วยนะ โอ้โห อย่างโหด อย่างโหด ยังโหดยังโหด ใครที่อยากจะลองก็มาลองดูได้เด้อพี่น้องโอ้โห แต่โคตรโหดอะ ระดับซูเปอร์เลยนะ โอ้โห เท่าไหร่กันเนี่ย สุด 5,082โคตรสุด มา หมุนซ้ำอีก เจ็บไม่จำขอซ้ำอีกทีโอ้โหอย่างโหดครับผม โคตรสุด อย่างโหดอย่างโหด สุดนะ ใครที่อยากจะลองก็มาลองได้นะเพื่อนนะโคตรสุดบอกตรงๆเลยว่าสุดจริงๆ ครับก็แปะนอนก็เกมนี้แหละนี่แหละท่านผู้ชม บอกเลยว่าถ้าแตกแล้วมันแตกโหดนะ 7,227 โอ้โหยัง สุดนะคะ หมุนซ้ำไป โอ้โห สิงโตเบลเลอร์เลย ก็เดี๋ยวพอรอบนี้ดีกว่าเนาะเก็บกำไรไว้ต่อทุนภายหน้า อย่างโหด ก็ใครอยากจะลองก็มาลองดูได้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะคะ ดอกนี้ 9,600 โอ้โหเหยียบ 20,000 โอ้โห โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนละกันนะ 23,000 นะคะเก็บกำไรไว้ต่อภาคหน้าอ่ะก็ใครอยากจะลองก็มาลองดูได้เด้อพี่น้องขอตัวลาเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะบ๊ายบาย